วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาวังอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนับเป็นครั้งที่หกของการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมนับตั้งแต่ที่โรงเรียนได้จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกรับเด็กจากบ้านเขาวังชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามสื่อสารด้วยภาษาถิ่นใต้ภาษายาวีและภาษามาลายูประกอบอาชีพทำสวนยางพาราและสวนทุเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่สอง โรงเรียนเปิดเรียนปกติแบบออนไซต์มีนักเรียน หกสิบสี่ คนครูตำรวจตระเวนชายแดน เก้า นายรวมถึงครูอนุบาลครูคู่พัฒนาและครูอัตราจ้างรวม สาม คน ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานเรื่องคุณภาพน้ำดื่มของโรงเรียนโดยบริโภคน้ำฝนผ่านเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ พบโคลิฟอร์มแบคทีเรียจึงได้ล้างทำความสะอาดภาชนะเก็บน้ำเปลี่ยนไส้กรองสารกรองและหยดคลอรีนน้ำช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียพร้อมกันนี้ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง กราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาวังรวมทั้งศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสามแห่งในสังกัดเช่นกรมชลประทานได้ปรับปรุงลอกฝายเดิมเพื่อให้เก็บน้ำเพิ่มขึ้นและสร้างถังเก็บน้ำเพิ่มในชุมชน นอกจากนี้ได้สำรวจพื้นที่กำแพงเตรียมสร้างแนวป้องกันดินสไลด์คาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นทรงเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาจำนวน เจ็ด คนรวมทั้งสำเร็จการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทจำนวน สิบ คนประกอบอาชีพครูและอาชีพส่วนตัว แล้วทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยทางวิชาการและจริยธรรมสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมิน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศ โรงเรียนได้ดำเนินการเช่นเข้าร่วมกิจกรรมค่ายวิชาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีพืชศึกษาคือกระวานพืชพื้นถิ่น พบมากเฉพาะชุมชนบ้านเขาวัง ใช้ประโยชน์ทั้งเป็นอาหารและสร้างรายได้ นอกจากนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณเรื่องโปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมภาษาง่ายต่อการเรียนรู้ เด็กสามารถสร้างเกมและนิทานอย่างง่ายได้ จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระวานบ้านเขาวังนำกระวานมาทำเป็นอาหารของใช้เช่นสบู่กระวานฝึกอาชีพนักเรียนฝึกการปฏิบัติจริงเช่นการนำกระวานมาทำเป็นอาหารสำหรับกิจกรรมการประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันผู้ปกครองผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นเวรประกอบเลี้ยงโรงเรียนจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันปลูกพืชผักถั่วเมล็ดแห้งและไม้ผลเลี้ยงไก่พันไข่เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์และบ่อดินจนผลผลิตเพียงพอ นอกจากนี้มีการจัดการเรียนรู้กิจกรรมด้านการเกษตรพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นศูนย์บริการความรู้แก่ชุมชนตลอดจนขยายการพัฒนาโรงเรียนสู่ชุมชนด้วยการจัดครูไปให้ความรู้ส่งเสริมสนับสนุนด้านต่างๆแก่ผู้ปกครองเช่นจัดทำโครงการวิถีสหกรณ์สู่ชุมชนมีการบันทึกรายรับรายจ่ายการทำบัญชี และในการนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานกลุ่มเครื่องเงินบ้านเขาวังในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริรวมกลุ่มศิษย์เก่าและผู้ปกครองจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราชถ่ายทอดภูมิปัญญาเครื่องถมแก่กลุ่มมีสมาชิกปัจจุบัน ยี่สิบเอ็ด คนจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางต่างๆเช่นที่อาคารกลุ่มร้านภูฟ้ารวมถึงการจำหน่ายทางออนไลน์ในการนี้มีพระราชดำรัสในการพระราชทานอุปกรณ์ที่จำเป็นในการส่งเสริมการจำหน่ายทางออนไลน์เช่นการถ่ายรูปที่ผ่านมาวิทยาลัยได้ช่วยแนะนำการจำหน่ายทางออนไลน์การพัฒนาเว็บเพจและการฝึกอบรมพัฒนาทักษะในหลักสูตรต่างๆโดยวิทยาลัยร่วมกับหน่วยงานและประชาชนสนองพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ว่าจงรักษาศิลปะของชาติอันนี้ไว้ให้ดี เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บ้านไบ้ตำบลบูดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยเป็นพื้นที่รับผิดชอบกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบห้า คน ครูตชดเจ็ดนาย บุคลากรทางการศึกษา สี่ คน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านต่างๆดีขึ้นตามลำดับ และในการนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดยะลา นราธิวาสและปัตตานีรวมทั้งสิ้น สิบสอง โรงเรียน โรงเรียนส่วนใหญ่มีผลประเมินการฟังพูดและอ่านผ่านเกณฑ์ส่วนโรงเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ด้านการเขียนได้ส่งเสริมกิจกรรมวาดรูปประกอบคำมีการจำแนกคำออกมาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจการผสมคำมากขึ้น จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการขอคำปรึกษาผู้ป่วยผ่านระบบ telemedicine โดยเชื่อมโยงผู้ป่วยจากโครงการสุขศาลาพระราชทานในโรงเรียนเพื่อขอคำปรึกษาจากบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลยะลาโดยโครงการสุขศาลาพระราชทานจัดตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้บริการรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียนและคนในชุมชนพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษา อาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัย รวม สี่ คน และทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และกิจกรรมเล่านิทานของนักเรียนชั้นอนุบาลสามในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ให้ครูลงพื้นที่แจกใบงานและติดตามผล และประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันแจกจ่ายนักเรียน ซึ่งในโอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม การแปรรูปอาหาร สหกรณ์และห้องเรียนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนได้รับป้ายพระราชทานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และดำเนินงานต่อเนื่อง ในการนี้ทอดพระเนตรชาขี้เหล็ก ผ้ามัดย้อมจากใบขี้เหล็ก และโคมไฟรังมด โดยมีพระราชดำรัสชมเชยนักเรียนและครูตชดที่ดำเนินโครงการ แล้วทอดพระเนตรกิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียนสำหรับผลการดำเนินงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ มีเนื้อสัตว์เพียงพอสำหรับการบริโภค ดำเนินการปลูกถั่วโครกเพื่อเพิ่มปริมาณถั่วเมล็ดแห้ง รวมทั้งปลูกสับปะรดและต้นกล้วยเพิ่มเติมที่บริเวณบ่อปลาและรั้วโรงเรียน เพิ่มปริมาณผลผลิตในโครงการ นอกจากนี้ได้ขยายความรู้สู่ชุมชน โดยจัดครูเข้าไปให้คำแนะนำผู้ปกครองด้านการปลูกพืชผัก การกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และการทำบัญชีครัวเรือน ปัจจุบันโรงเรียนมีศูนย์บริการความรู้เจ็ดฐานอาทิการปลูกพืชผัก การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงสัตว์และการประมง ซึ่งในปีที่ผ่านมานี้มีหน่วยงานและประชาชนทั่วไปได้มาศึกษาดูงานรวม เก้าสิบ ครั้ง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน